ฮัลโหลแล้วค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ stream ของซันจิคุงนะคะและในวันนี้เนี่ยก็กลับมากับการ stream อีกครั้งหนึ่งนะคะในซีรีส์ Cute Mob สุดน่ารักค่ะทุกคนที่เราตั้งชื่อซีรีส์เป็นชื่อ Cute Mob สุดน่ารักเนี่ยเพราะว่า add-on ของเราเนี่ยนะคะจะมี add-on ที่ชื่อว่า Cute Mob สุดน่ารักค่ะคือ <laughs> สวัสดีคุณไทยไทโอด้วยนะคะผมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะซึ่งไอเอ่อ add-on นี้เนี่ยคือเราก็เพิ่มมาค่ะเพราะว่ามันน่ารักมากแล้วคือเราก็อยากเล่น add-on นี้อยู่แล้วด้วยนะคะเราก็เลยทำการเพิ่ม add-on มาค่ะซึ่ง add-on ที่เราเพิ่มมาเนี่ยนะคะก็จะมี Cave Update อาสวัสดีคุณแน็กด้วยนะคะผมสวัสดีค่ะแล้วก็จะมี Crocodile นะคะก็คือในป่าชายเลนเนี่ยนะคะหรือว่าป่าที่มันจะเป็นที่ฟาร์ม slime นั่นแหละทุกคนก็คือป่าชายเลนใช่ไหมก็จะมีพวก เขาเรียกว่า crocodile อยู่ด้วยซึ่งเราไม่แน่ใจว่าไอจระเข้เนี่ยนะคะมันจะไปอยู่เองหรือเปล่าหรือว่าเราต้องไป spawn แน่แน่ใจแล้วใช่ไหมใช่ค่ะผมสวัสดีน้องพีชด้วยนะคะสวัสดีค่ะ โอเค more crop ก็จะมีพวกผักขึ้นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็จะมี shader ที่เราใส่เข้าไปนะคะแล้วก็คือ cute mob ค่ะทุกคนก็คือไอ้พวกม็อบที่น่ารักอะค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปดูม็อบกันค่ะแต่ว่าก่อนตอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะเรายังไม่ได้เริ่มซีรีส์ค่ะทุกคนแต่สิ่งที่เราจะมาเริ่มกันก่อนเลยก็คือการเล่นแบบกระโดดโคตรหลอนค่ะที่คุณเอ่อ คุณเอ่อมีคนส่งมานะคะสำหรับ map นี้สวัสดีคุณวีน่าห้าเจ็ดเก้าด้วยนะคะผมสวัสดีค่ะซึ่งก็มีคนส่ง map กระโดดนี้ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำการเล่น map นี้เป็นประเดิมก่อนละกันนะฮะซึ่งจะเปิดให้ทุกคนมาเล่นด้วยละกันนะคะสามารถที่จะเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะคะแต่ว่าสำหรับการเอาชีวิตรอดเนี่ยตอนนี้ก็คือเราได้ spawn map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอเล่น map นี้จบนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นกัน มีเสียงอะไรปะ รู้สึกอ๋อนี่ไงเสียงหลอน งั้นเอาลงไปอีกนิดนึงคือมันเดี๋ยวมันจะดังเกินไปใช่ไหมมากันต่อเลยค่ะ save แล้วเหรอ <laughs> เร็วเกินไปแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นกฎข้อที่หนึ่งนะคะอะไรเลเวลอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วกฎกฎก็คือห้ามโกงนะคะห้ามทำลายบล็อกก็ห้ามใช้คำสั่ง map เพื่อนผมเองอ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ใน map กระโดดโคตรหลอนกำลังเรียนพิเศษฮะจริงเหรองั้นสู้ๆครับผมพีท เอส สวัสดีคุณ S S C T I หนึ่งสองสามนะครับผมสวัสดีค่ะแล้วก็สร้างโดยคุณ S C M Z M X D กายนะคะสามารถไปติดตามกันได้นะคะนน่าจะเป็นชื่อเขาในเอ่อไม่แน่จะเป็นใน Minecraft หรือว่าใน Arma นะคะก็ลองไปหากันดูเด้อเล่นให้สนุกนะคะโอเคครับผมมางั้นเรามาลองเล่นกันเลยครับผมสำหรับ map แรกด่านแรกนี้ก็คือมันก็ยังไม่ได้ยากมากนะคะแต่สำหรับซันจิคุงนี้ก็คือสามารถจะแบบว่าตกลงไปได้ง่ายๆเลยข้อมานคือเก๋มากอ่ะกระโดดด่านที่หนึ่งกระโดดยาวๆโอเคกระโดดยาวๆใช่ไหม มาครับผมเราก็จะกระโดดยาวๆอย่างที่เขาว่านะคะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะตกตั้งแต่เราจะตกเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าเรากาก <laughs> ปกลัวมากขอดูแล้วกันโอเคโอเคครับผมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวแล้วมันเข้ามาแล้วมันไปยังไงนี่ แล้วมันจะไปยังไงนี่เขาบอกว่าห้ามทุบบล็อกใช่ไหม แล้วมันจะไปยังไงอะ แล้วมันจะไปยังไงทุกคน เอ๊ะงั้นเราจะอ้ามันถูกไม่ได้จริงๆด้วยอะแล้วมันจะไปยังไงเนี่ยอ่าหรือว่าเราต้องกระโดดตรงนี้ อ๋อต้องขึ้นไปข้างบนเหรอเว้ย <laughs> ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอปุ๊บตกเลยเฮ้ยค่อนข้างที่จะยากเนี่ยคิดว่ามันจะง่ายๆซะอีกแต่ก็ไม่นะคะยากๆเลยถ้าพี่ใช้ game mode หนึ่งมันจะมีเรื่องประหลาดจริงเหรอหมายความว่าไงการใช้ game mode หนึ่งแล้วมันจะมีเรื่องประหลาด จริงปะเนี่ย ไม่ไม่รู้ครับผมแต่เราต้องลองเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาลอง game mode หนึ่งกันดีกว่า ทับ game mode หนึ่ง มีเว้ย โอ้ยตกใจหมดเลยนี่ใช่ไหมคือเรื่องประหลาดนี่ อ๋อคือเขาก็ไม่อยากให้เราแบบว่ามี game mode หนึ่งเขาก็เลยทำสิ่งนี้ขึ้นมาสวัสดีคุณโอ๊คด้วยครับผมสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีเอ่อท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีคุณ วี เอ็กซ์ Blood นะฮะซีรีส์ทำเป็นคลิปนะครับ ซีรีส์ทำเป็นคลิปนะครับได้ค่ะคือเราว่าจะเอ่อมาก็ได้อยู่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการ stream ซีรีส์ไว้ด้วยเลยแล้วก็เดี๋ยวทำการตัดต่อคลิปให้เนาะซึ่งไอคลิปแบบคลิปก่อนหน้านี้อ่ะเดอะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสวัสดีคุณแท็กเกิลสี่แปดสองหกด้วยนะคะก็คือเป็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตกอีก ก็คือจะเป็นซีรีส์หลังไมค์เดี๋ยวซีรีส์ทุกคนคือเราอยากจะบอกว่าคือเรายังตัดต่อไม่เสร็จเลยคือเราอยากจะบอกทุกคนจริงๆว่าคือเราอ่ะแบบค่อนข้างที่ใช้เวลาในการตัดต่อคลิปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เอ่อก็คงต้องรอกันไปยาวๆเลยสำหรับคลิปที่จะออกมานะคะโดยการแบบทำคลิปอ่ะเฮ้ยเราพูดจริงๆนะเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเราไม่มีระเบียบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบ คือไม่รู้ว่าคือเราตัดต่อคลิปค่อนข้างที่จะนานเลยทุกคนไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเราคงคุณภาพก็ได้นะฮะอุ้ยเดี๋ยวตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราต้องค่อยๆเดินไปนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่อยากที่จะโดนไฟนะฮะเกิดไปท้ายเกมจะต้องวิ่ง วิ่งกระเกมเกิดไปท้ายเกมพี่ต้องวิ่งกระโดดหนีอย่างเดียวนะพี่ห้ามหันหลังอ้าวทำไมอ่ะ ทำไมต้องห้ามหันหลังยิ่งห้ามแล้วก็ยิ่งอยู่นะเนี่ยโอ้ห้ามไม่ได้แล้วสิ ห้ามไม่ได้แล้วสิ เอ๊ะมันคืออะไรกันนะเดี๋ยวรอก่อนนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะรีบกระโดดไปที่หลังๆแมปนะคะเพื่อที่เราจะได้ไป รับรู้รสชาติสวัสดีคุณซูบาห้าด้วยครับผมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะฮะก็เดี๋ยวจะกระโดดไปตรงเถาวัลย์ตรงนู้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปมันขึ้นไปยังไงเนี่ยเมื่อกี้เราก็ขึ้นไปแล้วเนี่ยอ๋อมันจะมีเถาวัลย์ขึ้นตรงนี้นี่หว่า โอเค อุ้ยเราต้องค่อยๆกระโดดไปนะฮะเพราะว่าเราเดี๋ยวถ้ารีบกระโดดเกินไปเดี๋ยวมันจะตกนะฮะ ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแล้วมันก็มีไฟตรงนี้ด้วย มันดับไม่ได้อีกพี่เล่นเวอร์ชันอะไรเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสองศูนย์จุดสอง ค่ะไม่ไม่ก็จุดศูนย์อะประมาณ สิบหกจุดสองศูนย์ นะคะตรงนี้เลย อ๋อแล้วเขากระโดดยังไงนี่ ปึ๊บอ๋อเขากระโดดกันอย่างนี้สวัสดีพี่สวัสดีคุณ เอ อาร์ ซี นะครับผมสวัสดีค่ะเอ่อโอเคค่อยๆกระโดดไปค่ะทุกคนเราจะไม่ประมาทนะคะเราจะมีสติในการกระโดดนะฮะก็เหมือนการมีสติในการขับรถเกี่ยวไหมก็ไม่รู้นะฮะแต่อยากบอกไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะฮะโอเค โอ้โห คือมันกระโดดยาวๆจริงๆทุกคน คือมันไม่มี spawn ให้เลยอ่ะ พอเราตายปุ๊บก็จะแบบไปไปตรงแรกๆอ่ะ อีกกฎที่เพื่อนผมไม่เขียนก็คือ อย่าฆ่า เอ บี ซี เอ บี ซี คืออะไรอ่ะ เอ็น พี ซี เหรอ มันคือ เอ็น พี ซี เหรอคะ โอเค เราจะไม่ฆ่าละกันนะ โอเค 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 เราจะไม่แหกกฎข้อนี้ ใช่ โอเค ขอบคุณที่ตามมานะคะผมว่าผม โอเค งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอค่อยๆกระโดดไปละกันเนาะ ตอนนี้ก็คือเลือดมัน มันไม่รีอ่ะ เลือดมันไม่รีเลยอ่ะ เวอร์ชันผม หนึ่งจุดหกจุดสองศูนย์ อ๋อ งั้นก็เล่นด้วยกันได้ค่ะ แต่ว่า เออ เล่นด้วยกันได้ เล่นด้วยกันได้ โดยไม่มีแต่นะ อ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันให้เขา อ๋อ โอ้โห เขาให้เราลงมาตรงนี้แบบนุ่มนิ่ม แต่เราก็ไม่รู้ไงทุกคนคิดว่าต้องเด้งไปอีกก็ <laughs> เลื่อนแล้วเหลือหนึ่งหัวใจค่ะ สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย จะตายไหมเนี่ย มันมีแต่ bad bad ending ไม่มี good ending อ๋อสำหรับแบบนี้เหรอ โอเคค่ะ สวัสดีคุณ โอ โอซีโอซีด้วยนะครับผม สวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะ ขอแบบค่อยๆกระโดดแบบนึง เพราะว่าแบบเหลือแค่หนึ่งหัวใจแล้วอะคือมัน <laughs> ถ้าตกมาก็คือเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีเอ่อ spawn ให้เราด้วยอ้ายเฮ้ยยังยังยัง <laughs> เกือบตายแล้วไหมเนี่ยอุ้ย อุ้ย ค่อยๆไป ค่อยๆไป เราจะค่อยๆย่อไป เราจะค่อยๆย่อไป เพราะมันประมาทไม่ได้เด็ดขาดนะฮะ ประมาทไม่ได้เด็ดขาดสำหรับ map นี้อ่าฮะโอเค โอเค นั่นไง spawn อยู่ข้างหน้าเราแล้ว เย้ save เรียบร้อยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราตายกันก่อนแล้วกันนะฮะ เพื่อที่เราเนี่ยนะคะ จะได้รีเลือดกันด้วยนะฮะ ถ้าเห็นหนังสือเปิดไปหน้าสุดท้าย ทำไมอ่ะ ตาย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  ยังไม่ตายเถือตายไปแล้วนะเมื่อกี้ ในกล่อง โอเคค่ะ ในโอเค โอเค อืม จุดจุดจุดด้วยนะที่สำคัญเนี่ยอะไรเนี่ย มันมีปริศนาอีกแล้วอ่ะ มา อ้าวแล้วไหนหน้าสุดท้ายอ่ะ คุณมันเปิดหน้าสุดท้ายไม่ได้ up คูณ up คูณ and down คูณหนึ่ง up สอง down หนึ่ง คือยังไง อ๋อ ตึ๊บ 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 อ๋อ มันคือรหัสลับนี่เอง อ๋อนี่ก็คือการกระโดดขึ้นไปใช่ไหมโอเค ปึ๊บ อืม <laughs> โอ้โห มันค่อนข้างที่จะยากเลยเนี่ย มัน มันก็ง่ายนะ แต่เรา แต่เรา แต่เราไม่ได้อะทุกคน เราไม่ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยๆไปได้ไหมเนี่ย ค่อยๆไปได้ปะ เราต้องค่อยๆไปได้แหละจริงๆ เอาช่วงที่มันกระโดดดึงๆ ไม่ได้ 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 อันนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้อะโอ้โห ไม่ไม่ต้องไปข้างๆ ข้างๆ ข้างๆ ไม่ได้อีก อืมโอเคได้แหละ <laughs> กดจะได้นะคะ ค่อนข้างที่จะยากเย็นนะคะถ้าตายนี่หน้า ถ้าตายนี่หน้าหัวร้อนนะนี่ นิดนึงครับผมนิดนึง A S B E สอง G ผมขอ ผมขอ resource นี้ ต้องกระโดดด้วย โอเค มา save กันเรียบร้อยนะฮะเลเวลสามมันคือสีชมพูอ่าแปลว่าเราต้องกดเหยียบสีชมพูค่ะทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่เหยียบสีชมพูเนี่ยเราอาจจะโดน something ก็ได้อ๋อนั่นไงโดนไปแล้วโอ้โหโอ้โห รุนแรงใช่เล่นนะรุนแรง <laughs> เราเราเหยียบแล้วนะทุกคนเราเหยียบแล้วจริงๆแต่มันมันไม่ได้อะมันไม่ได้อะ ทุกคนคะเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราจะเล่นเออไม่ใช่ไม่ใช่ third ไม่ใช่ third person เราจะเล่นเป็นอ่าอ๋อก็ third person back นี่หว่าโอเค ย่อๆลุงชอนสายย่อทุกคนคะคืออยากจะบอกว่า skin ลุงชอนเขา bug ค่ะคือผ้าผ้าแบบผ้าที่ควรจะอยู่ข้างหลังเนี่ยมันไปอยู่ข้างหน้าทุกคนคือมัน bug อะทุกคนเห็นปะ เนี่ยคือมัน bug ของจริง อ้ายตายเลยตายเลยหนู พี่ใส่ผ้าคลุมแบบนั้นได้ไงเราก็ไม่รู้คุณคือมันบั๊กของจริงคุณคือเราแบบไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมัน แล้วมันก็แล้วมันก็เป็นเองอะจริงๆคือเราไม่ได้แบบไม่ได้โม้หรือโกหกเลยนะแต่มันคือเรื่องจริงคุณคือเราแบบไม่ได้ทำอะไร ยาก ยากมาก แค่ต้องเหยียบไปใช่ไหม โปรป้าไม่เอาอ่ะเพราะว่าถ้าโปรก็เจอแบบกลิชอีกอ่ะอ่ามันน่ากลัว เกินไป โอ้โอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยทุกคนแต่เราบอกเลยว่าตอนที่เรากระโดดไปข้างหน้าสีชมพูแล้วมันกระโดดไม่ได้นั่นน่ะ พี่ skin ผมเปิดไดโนเสาร์เฮ้ยจริงเหรอเก๋ไก่มากอะ skin ไดโนเสาร์ที่มันจะเป็นแบบคล้ายๆ T-Rex ว่าไม่ใช่ T-Rex ดิอ่าสติงอะใครอีกแล้ว เราเหยียบสีเหลืองอะเหยียบสีอะไรก็ได้รายละเอียดสีเขียวกับสีเหลือง อ๋อห้ามสีเขียวกับสีเหลืองใช่ไหมโอเคโอเคโอเค สีเขียวกับสีเหลืองใช่ไหมโอ้ยนั่นไงตายเลย ตายเลย ดาไม่ดาไม่ ดาไม่โด ดาไม่โด ไปอ่าอะไรวะเนี่ยโอ้โห สีอะไรก็ได้คุณแต่มันไม่โอเคอ่ะมันไม่โอเคเลยเนี่ยข้างหน้าเป็นสีชมพู ข้างหน้าเป็นสีชมพู ดาไม่ดาไม่ เว้ยอย่านะ อย่านะโอ้ my god สีตายแล้วอะตายเลย สีดำตามืนโอ โอเคดาไม่ดู <laughs> ดาไม่ดาไม่ ดาไม่ดูดาไม่ดูคือเรากลับไปดูแบบว่าอ่าซัมเอ้าอีกแล้วว่า คือเรากลับไปดูสิ่งที่เรียกว่า ทำหัวแบบนั้นได้ไง หัวแบบนี้เหรอคะคือเอ่อเอ่อมันจะให้แบบมันจะมีให้ทำ quest อะค่ะสีม่วงสุ่ม อ๋อสีม่วงก็คือจะสุ่มไหมเราอุ้ยไม่น่าเหยียบเลยลูกไม่น่าเหยียบเลยลูกสีนี้ไม่น่ารักเลยนะลูกนะ เดินไป เดินไป เวอร์สีชมพู สีชมพู เป็นสีที่ดีงาม ถอยหลังนิดนึงไป เจีย โอ้โห ปึ๊บ โอเค That's pretty good my friend that's pretty good that's pretty good โอ้โห มันต้องมีแล้วแหละมันต้องมีแล้วแหละมันมันต้องมามันต้องมา แต่มันไม่ใช่ตอนนี้นะ อึ๊บ ไป เดจาวู ไม่เดจาวูเลยนะเนี่ยอันนี้มันคือเราอยู่ที่ไหนแล้วอ่ะอ๋อนี่มันเป็นสีโอ้โหอะไรเนี่ย คุณจะทำอย่างนี้กับเราไม่ได้นะเนี่ย กับหน้ามึนอ๋อ นั่นไงทำไงอ่ะยังไงอ่ะคุณยังไงอ่ะคือแบบยังไงอ่ะหัวแบบนี้เหรอคือถ้าปรับเป็นมุมมองนี้นะคะให้ปรับตรงวิดีโอค่ะแล้วก็กดที่ third person นะคะ กดย่อ อ๋อแบบนี้เหรอคุณมันน่าจะหันเองนะมันน่าจะหันเองอย่างเงี้ยมันน่าจะหันเองแหละ ไม่โอเคในทุกคนเราจะค่อยๆเดินเราต้องแบบปรับเป็นมุมมองที่หนึ่งแล้วก็ค่อยๆเดินไปอย่างนี้เว้ยดาไม่ดาไม่ ดาไม่ดูโอ้โห ถามจริง ทุกคนคะเราไม่เราไม่โอเคกับสีเนี้ยทุบไปได้ปะทุบมันได้ไหมเนี่ยทุบไม่ได้อีกงั้นเอางั้นเอาสมุดงั้นเอาสมุดเราไปนะเอาสมุดเราไปนะเอาไปนะเอาไปนะ เอาไปเลย อ่าสมุดตก ดาไม่ดาไม่โอเคหัวใจรีแล้วหัวใจรี ไป my friend โอเค my friend เสร็จเรียบร้อยครับผมเลเวลสี่การต่อสู้โอเค สู้ๆนะคะมีการสู้ๆนะคะด้วยเพราะว่าไม่ธรรมดาแน่ๆเพราะฉะนั้นนะคะก็เอาของออกมาจากในกล่องให้หมดเลยนะคะอะไรที่จำเป็นก็คือเอาออกมาให้หมดเลยเนาะ โอเคใส่ชุดเกราะ diamond ให้เรียบร้อยแล้วก็มี golden apple นะคะแล้วก็ อันนี้ก็เปิดหน้าสุดท้ายเลยโอเคหน้าที่สิบ ปึ๊บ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 ไป หน้าสุดท้ายไปไปไป ห้ามฆ่าพวกมันอ๋อห้ามฆ่าอะไรอะเหรอโอเคโอเคมามา เว้ย โอ้ my god นี่คุณเอาจริงวะเนี่ยสวัสดีพี่แมวด้วยนะคะสวัสดีค่ะฉันจะฝ่าเนี่ยทุกคนนี่คือคิวม็อบที่เราลงนะฮะนี่ก็คือคิวม็อบที่เราลงที่ทุกคนที่เราบอกทุกคนว่าแบบคิวม็อบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณจะไม่ให้เราฆ่ามันได้ยังไงอะถามจริงสวัสดีคุณภูด้วยผมสวัสดีค่ะแต่ว่าในเมื่อเขารับคำท้าในเมื่อเขาแบบบอกให้เราแบบไม่ฆ่าเขาเนี่ยเราก็จะไม่ฆ่านะคะแต่ว่า เฮ้ยมันต้องมี something แน่ๆเลยลองแบบล่อนี้ให้เราทำไมอะ อยู่ไหนแต่ประตูอ๋อมาตรงนี้เลยค่ะมานานมากมาไกลมากด่านที่สี่ค่ะเขาอย่าเข้าไปในนั้นอ๋อแล้วมันอ๋อนี่ไง นี่ไงโอ้ ว่า ฉันประหม่าไปเองแหละนะหนูน้อยฉันประหม่าไปเองทำไมแกถึงเป็นคนอย่างนี้นะฮะ โหดร้ายมากเลยนะลูกเชอรี่ทำไมหนูโหดร้ายอย่างเงี้ยเชอรี่นะ ทำไมลูกทำไมเชอรี่โหดร้ายจังอะต้องการแอปเปิลทองเหรอโอเคได้งั้นเราจะแบ่งให้นะ ถ้าเชอรี่ต้องการแอปเปิลทองเราจะให้นะ เราจะให้เชอรี่นะ อ๋อเชอรี่ไม่ต้องการแอปเปิลทองเหรอโอเคขอบคุณสำหรับปิดมอนนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็จริงเนาะให้มาปิดมอน <laughs> เอาแอปเปิลทองฉันกันมา นี่เนี่ย โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ขานะค่ะ เราพูดผิดอีกแล้วอ่ะสวัสดีคุณคุณสวัสดีคุณแจ็คพอตนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณแจ็คพอตที่ติดตามมานะฮะ แล้วก็ยี่สี่ไปเลยนะจ้า bye bye จ้าเชอรี่ อืมด่านนี้คืออะไร อืม ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมโอ้ โอ้ โอ้ อืม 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 ดาไม่ดาไม่ ดาไม่โดดาไม่โดอะไรเนี่ย ดาไม่โด <laughs> ดาไม่โดฆ่ามาแล้วพี่จะเห็นความจริงไม่เอานัดคน สวัสดีคุณมาโคคุงด้วยนะครับผมสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีคุณอันอันโนด้วยนะครับผมสวัสดีค่ะ Just kill it God what are you doing uh why are you doing this my friend ดาไม่ดาไม่ ดาไม่โดคุณต้องการแอปเปิลทองเท่าไหร่คุณพ่อคะ ดาไม่ดาไม่ โอ้ that's pretty good ขอบคุณครับผมสำหรับสำหรับความรู้นะฮะแล้วก็ my god what is that โอ้โหโอ้โหน่าเกลียดอ่ะน่าเกลียดอ่ะ โอ้โหโอ้โหน่าเกลียดเลยอ่ะ My god this is so awful. My god I can't I can't I can't ทุกคนมันน่าเกลียดเกินอ่ะอี สวัสดีคุณอนุด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะคะสวัสดีท่านผู้ชมท่านทุกคนด้วยนะฮะอะไรน่ะ จุดจุดจุด อ่าสวัสดีครับอ่ะ อ่ะสวัสดีครับไม่ได้เลยตกแล้วสวัสดีคุณแพทนะคะสวัสดีค่ะ เฮ้ยสวัสดีเจ้าดวงตา เจ้าตามาหลอกหลอนข้าอีกแล้วนะแล้วก็เจ้าเจ้าช่างน่าเกลียดจริงๆนี่ออกไป อ่ะ I'm sorry สวัสดีคุณ เอ็ม ซี นะฮะผีตามมาข้างหลังวิ่ง ดาไม่ดาไม่ ดาไม่โด ดาไม่ โด พี่ติดคำสาปแล้วจริงอ่ะโอ้น่ากลัวคุณเราไม่ได้ อะรับไม่ได้จริงมันน่ากลัวเกินคือแบบมันดูแล้วมันหลอนอ่ะมีใครหลอนปะ เออ ป้ บอ้า มันไม่ได้อ่ะคือมันผ่านไปไม่ได้นี่ มันผ่านไปไม่ได้นี่ อุ้ยแล้วเพื่อนคุณทำได้ไงเพื่อนคุณเจ๋งมากๆเลยอ่ะเพื่อนคุณเจ๋งมากๆเลยจริงๆเราอยากให้เขาเป็นอาจารย์เราอ่ะ เอาจริงเพื่อนเขาเป็น อ้าย อะไรอ่ะ save ได้ยังนี่เอา save ได้แล้วนี่ทุกสรรพสิ่งต้องลงท้ายด้วยคำว่าตายโอ้โห โอ้โห อะ ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว อย่าอย่าได้มี jump scare ได้โปรดสวัสดีคุณอิงนะคะผมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะก็ขอบคุณคุณอิงที่ตามมานะคะผมผมขอบคุณมากเลยนะคะขอโทษนะวีเลตอะ villager เขาขอโทษนะเว้ยที่แบบต้องทำร้ายแกด้วยวิธีนี้อ่ะสวัสดีคุณอิงนะคะคือเราไม่ได้ตั้งใจที่ทำร้าย villager เลยนะเว้ยแต่แบบ ทุกคนทุกคนต้องเข้าใจเราอ่ะ เอ้ยอะไรวะเนี่ยสวัสดีคุณภูนะคะสวัสดีค่ะนี่ก็คือกลัวหลุมมากๆเลยเพราะตอนนี้มันเป็นแบบดวงตาอะไรอย่างเงี้ย โอเค มันยังไม่ตีเราสักครั้งเลยผีที่ตามมาเนี้ยเราไม่กลัวหรือเปล่า <gasps> จริงๆก็แอบกลัวแหละใครจะไม่กลัวผีบ้างอะโอ้ โอ้ยไม่เอาอ่ะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ <gasps> ช่วยเราด้วยใครก็ได้มีใครอยากยิงทีพี เฮ้ยมันมีหน้าผีน่ากลัว ใครก็ได้มากับเราหน่อย สวัสดีคุณลองนะคะสวัสดีค่ะนะทุกคนเห็นป้ายวับๆข้างหน้าไอ้วับสีขาวๆคือแบบเราไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย มาทำให้พี่ได้ออกจากเกมผีจะอ่ามันฆ่าเราอีกแล้วอ่ะ สวัสดีคุณเดอะวอร์มนะฮะสวัสดีค่ะ Oh my gosh I hate it อ่า อีกแล้วอ่ะ นั่นไงมันเหมือนในเกมเลยไม่เอาได้ป้าทุกคน ทุกคนคะเราขอเตือนให้ เนี่ยรีบเอาใบหน้าออกจากจอโดยเร็วนะฮะเพราะเราเชื่อว่ามันต้องมี jump scare แน่ๆก็จะกรี๊ดแตกสวัสดีคุณเดอะวอร์มนะฮะสวัสดีค่ะขอบคุณมากที่ติดตามมานะฮะ Oh my god I hate this I just hate this very much now here my friend นะ what is that my friend นะ ไง friend นะเว้ยนั่นไงอู้มาทำอะไรไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ อืมมามีอืม อืม อืม อะไรเนี่ยโอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ทำไมทุกคนถึงตายอ่ะ สวัสดีพี่แมวด้วยนะคะสวัสดีค่ะน่ะน่ะน่ะมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วจะต่อยผีเนี่ยตอนนี้ ถ้าเป็นชิวว่าเราจะวิ่งไล่กัดเลย ถึงจะเป็นหนอกกระเป๋าไม่กลัวหรอกนะไม่กลัวนะบอกเลยไม่กลัว ไม่กลัวแล้วไปเลยไปเลย เขาบอกเลยว่าเขาเป็นหมากระเป๋าอ่ะเขาไม่กลัว เขามีกระเป๋าอยู่ ดามิดามิ โอ้โหยังไม่จบยังไม่จบ พวกเขาสามารถเปลี่ยนความจริงได้ ยังไง ยังไงมียังไงอุ้ยอุ้ย เนาะ มันต้องจังซี่นี่ทุกคนคะในเมื่อเราจะกำจัดความกลัวเนี่ยจังซี่มันต้องถอนอาริกาโตอาริกาโตอาริกาโตนั่นง่ายนั่นง่ายนั่นง่ายอาริกาโต อาริกาโต ใครว่าเปลี่ยนความจริง เอ่อ someone ลุงข้างบ้านอะ you know ไม่ใช่แล้ว <gasps> เนี่ยอย่าทำอย่างนี้ได้ป่ะอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหมสวัสดีคุณ เอ็ก เอ็ก แซด ฮะอาฮะอาฮะด้วยนะครับผมสวัสดีค่ะเออคือเพื่อนคุณแบบมีความสามารถมากๆเราอยากจะบอกไว้ตรงนี้คือเพื่อนคุณสุดยอดมากๆเลยอ่ะคือถ้าแบบ คืออยากให้ทำแบบมาอีกค่ะคือเราเป็น เอฟ ซี อ่ะ เอฟ ซี แบบนี้เลย เอฟ ซี คนที่ทำแบบนี้ ที่ ลองลองลงมอดปิดสถานะ พี่ผมชื่อเพื่อนแอดแอดนะ อ๋อโอเคครับผม อาริกาโตอาริกาโต อาริกาโตไปแล้วนี่ <laughs> เอ่อ ตอนนี้